สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องเลขเด็ดอาจารย์ดังมาแชร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ทางช่องมีแนวทางสดสดร้อนๆของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ชุดเน้นสามหางด้วยกันเจ้าของผลงานสามเจ็ดนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งแนวทางซื้อหวยยังโยมเจ้าของผลงานห้าสามแปดและสามแปดนะคะ เป็นที่จับตามองมากช่วงนี้มาแรงมากนะคะ อาจารย์สองท่านนี้ และอีกหลายแนวทางที่ทางช่องนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก่อนจะเข้าไปชมแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เราเข้าไปชมแนวทางกันเลยค่ะ เรามาประเดิมกันที่แอดเมษานะคะ ชุดสามตัววันที่สิบหกเดือนสาม หกสี่ค่ะ เก้าศูนย์หก สามศูนย์เก้า สามหกเก้า สามศูนย์หก สูตรใหม่ชุดสองตัวนะคะ ศูนย์หก ศูนย์ห้า สี่หนึ่ง ค่ะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม น่าเป็นที่จับตามองนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดบูนนะคะ สิบหกเดือนสาม หกสี่ ชุดสามตัว ห้าหนึ่งสอง แปดห้าสอง แปดสองหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง บนล่างนะคะ ชุดสองตัว หนึ่งสอง ห้าสอง ค่ะ เรามาต่อกันที่นกนำโชคของราศีสิงห์นะคะ สี่หนึ่ง หกหนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด เจ็ดหก เบิ้ล สี่สี่ หกหก เจ็ดเจ็ด นะคะ ชุดสามตัว สี่สี่หก หกหกหนึ่ง หนึ่งสี่หก นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่สามแปดนะคะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยนะคะ มาต่อกันที่แนวทางสูตรบนสูตรล่างของแอดกริดกันนะคะ ดูตามสูตรนะคะ ชุดสองตัวนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม บนล่างนะคะ เรามาต่อกันที่รัฐบาลโค้งสุดท้ายงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสี่ ชุดสามตัว สามสามห้า เก้าสามห้า หนึ่งสามห้า ห้าสามห้า สองสามห้า คู่เมืองนะคะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดเทพนะคะ มีสองแบบนะคะ แต่ตัวเลขเหมือนกัน แอดลงให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆค่ะ วันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ ชุดสามตัว สามสี่หก สามสี่เก้า สามสองเจ็ด ค่ะ สองตัวบนนะคะ สี่หก สี่เก้า สองเจ็ด สองตัวล่างค่ะ แปดหนึ่ง ห้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์แปด นะคะ ขอขอบคุณแนวทางของแอดเทพด้วยนะคะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมหาลอตเตอรี่ไว้นะท่านผู้ชม ตัวเลขไม่เยอะนะคะ เรามาต่อกันที่ของแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ล่างเน้นๆค่ะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด ระวังเบิ้ล สามสาม นะคะ แอดเองก็ไม่ลืมเก็บ สิบหก ชุดกำลังดีของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามแปด หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกแปด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่แปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าแปด นะคะ อาจารย์ก็ตัดมาให้เหลือแค่สามชุดแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางอาจารย์แปะนะคะ จับเป็นคู่จิ้นนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าที่ สามแปด นะคะ เรามาดูงวดใหม่กันเลยค่ะ สองเก้า เก้าสอง สองหนึ่ง หนึ่งสอง สามเก้า เก้าสาม สามหนึ่ง หนึ่งสาม ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์แปะด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางซื้อหวยยังโยม งวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวตรงๆนะคะ ห้า สาม แปด แล้วก็ สาม แปด ค่ะ เรามาดูงวดนี้กันเลยนะคะ ซื้อหวยยังโยม สิบหก เดือนสาม หกสี่ ชุดสามตัว หก ห้า แปด ห้า แปด เก้า ห้า แปด แปด เก้า เก้า ห้า นะคะ อย่าลืมจดหรือแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขไม่เยอะ จองลอตเตอรี่ไว้นะคะ เก็บไว้ลุ้นนะคะท่านผู้ชม ขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางมาให้ทางช่อง แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแนวทาง ของทางช่องนะคะ แล้วพบกันใหม่แนวทางต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ